ยายสี เอาในกระโปรงนี่เขาก็เห็นกางเกงในเจ้าดอกนั่น
บ่เห็น
เป็นหยังมันสิบ่เห็นนั่น
ของข่อยบ่ได้ใส่
สรุปแล้ว
บ่ได้ใส่ก็บ่เห็นกางเกงใน
ใส่
ตอนนี้ TikTok เขาปรับระบบใหม่แล้วนะครับ ถ้าใครโพสต์ว่าโสด ไม่มีผัว ระบบจะเพิ่มผัวให้โดยอัตโนมัติ
Oh my God.
บ่ต้องเอาตัวเจ้าของไปเปรียบเทียบกับผู้ใดดอก จั่งใดจั่งใด ผู้อื่นหั่น เขาก็ดีกว่าเฮาแน่นอนอยู่แล้ว แม่นบ่ แม่น อันเด้
ถ้าฉันอยากรวย ฉันอยากรวย ฉันต้องท่องคาถาใด
มาทำงานจ้า ไม่ใช่ไปนั่งสวดมนต์
ฉันไม่ต้องการจะทำงาน
อยากรวยมึงต้องไปทำงานจ้า
มึง ช่วงนี้มึงแอบชอบใครอยู่เปล่าวะ
กูชอบอยู่คนเดียว
ใครอะ
กูชอบอยู่คนเดียว
ก็ใครล่ะ
หมายถึงกูอะชอบอยู่คนเดียว
เออ ไม่เป็นไร พูดมาเถอะ ไม่ต้องอาย ใครอะ
What the fuck? กูชอบอยู่คนเดียว
ผู้เขารวยเขามีเว้าหยังก็คือ ปากได้ไอดัง แนะนำให้เฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จั่งสิประสบความสำเร็จ เขาเว้าหยังก็คือสำเร็จไปเบิด สิให้ข้อยเฮ็ดได้จั่งใด ก้าวขาออกจากบ้านก็คือยากนำเงินแล้ว
มึงเห็นแฟนใหม่มันยัง
มึงสวยกว่าแน่นอน
มึงเห็นแล้วเหรอ
ยังไม่เห็นน่ะ แต่มึงสวยกว่า
มึงอย่ามาหลอกกู
ไม่หลอก
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
สมแล้วที่เป็นเพื่อนกู
ตอนแรกข้อยก็บ่จนดอก พอแต่เงินข้อยเบิดเท่านั้นล่ะ ข้อยจนเลย เจ้าเป็นคือข้อยบ่ ห่าของหัวมึงเอ้ยว่ะ
คันเว้าเรื่องสีเรื่องเซิงน่ะ ยอดวิวกับเหรียญก็แล่นดีดีดี แต่คันเว้าเรื่องอื่นน่ะ ยอดวิวก็ตะมุตะมิ หรือแม่น AI สิมักสีบ่เหรอพี่น้อง
ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้า ไม่ต้องมาเสียใจ มึงแค่ไม่มีผัว ยังเยี่ยวได้อยู่ ไม่ตายหรอก เชื่อแม่ กูผ่านมาหลายปีแล้ว
โทษนะคะ อันนี้อยู่แผนกอะไรเหรอคะ
จิตเวชครับ
เป็นคุณหมอเหรอคะ
คนไข้เหรอ
อ้าว แล้วนอนทำไมอ่ะ ฮะ นอนทำไม
อะไรอ่ะ
นอนทำไม
เขาจะนอนเขาจะนั่งมันจะเป็นอะไรก็เขาลาแล้วเนี่ย
ผู้ฮ้ายปานนี้ก็ยังได้ผัวนำเขาอยู่เนาะ ว่าซั่น
ก็หันสิได้ตั่ว ข้อยมีหี ผู้ร้ายข้อยก็มีหี มีหี มีหีแล้วได้โลดผัวนั่น
ฉันไม่ชอบหรอกค่ะความจนน่ะ น่าเบื่อออก
ผมคงไม่มีวันรวยหรอกชาตินี้ ถ้าคุณเบื่อความจนจะอยู่กับผมได้ยังไง
ก็อย่าจนนานนักสิคะ
ตั้งแต่เลิกกินเหล้ามาก็มีแต่สิ่งดีๆ ผิวดีขึ้น หน้าดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น นี่ก็1 วันแล้วที่เลิกมา เฮ้ย เก่งจังเลยเรา